On Sunshine Radio, the best one-hit music station.
กลับมาสดกันต่อนะครับในช่วงเวลานี้ตอนนี้บ่าย 3:35 นาทีแล้วนะครับใครที่ดูผ่านเว็บแคมเราที่ sunshinefm.com หรือว่าถ้าเห็นสัญญาณที่เราไลฟ์กันแล้วใน Facebook ก็จะเห็นว่าแบงค์ไม่ได้นั่งคนเดียวแล้วนะฮะมีผู้ชายมานั่งด้วยข้างๆนะครับแล้วก็หลายคนคงจะจำได้ดีเพราะว่าคนนี้ปล่อยเพลงมาแบบต่อเนื่องนี่เป็นเพลงที่7แล้วว่าตกใจมากนะฮะต้อนรับT-MaAดีกว่าสวัสดีครับT-MaAคร
สวัสดีคัรับผม
บ นี่วันนี้มาตัวจริงเสียงจริงนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าติดช่วงโควิดมาก็เลยมาเจอกันเดือนนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมาพร้อมกับเพลงที่7แล้วด้วยใช่ปะ
ครับ ครับผม เพลงที่7 ครับ
วิเร็วมากเลยอะคุณเอาจริงๆนะถ้านับรวมแบบตลอด7เพลงที่ผ่านมาคุณอยู่กับการทำเพลงมากี่ปีแล้วอะ
ถ้ารวมๆนะครับตั้งแต่ที่ปล่อยเพลงแรกเลยก็
อ่าฮะ ครับ
ผมว่าประมาณ2ปี
อ่าฮะ
เฮ้ยจริงๆ2ปีพอดีเลยมั้งครับ
ครับ
เพราะว่าเพลงแรกปล่อย เดือนนี้เออใช่ครับใช่
อ่าฮะ อ๋อเหรอเพราะว่าจริงๆคือT-MaAใช้เวลาน้อยเนี่ยเนื่องจากว่าเขาปล่อยแบบถี่เขาไม่ได้แบบทิ้งช่วงนานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะได้เจอบ่อยๆแล้วก็ได้ฟังเพลงของT-MaAบ่อยๆนะครับถ้าพูดถึงเพลงนี้เศษหางของดาวเสาร์ทิ้งห่างจากเพลงก่อนหน้ากี่เดือนนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ ครับ เพลงก่อนหน้า
อ่าฮะ
ประมาณ4-5 เดือนครับประมาณนี้
เห็นไหมเนี่ยแป๊บเดียวเองคุณผู้ฟังก็เลยทำให้รู้สึกว่าระยะเวลาที่เราทิ้งห่างกันมาเนี่ยมันแป๊บเดียวจริงๆนะครับเพื่อจะได้ไม่แบบคิดถึงนานด้วย
ใช่ ครับผม ครับ
กลับมาครั้งนี้ก็ยังคงซึ้งๆนะครับชื่อเพลงว่าเศษหางของดาวเสาร์ถามถึงที่มาที่ไปหน่อยสิ inspiration ในการที่นึกคิดถึงการทำเพลงนี้มันคืออะไรฮะณเวลานั้น
ก็ เพลงนี้มันเริ่มมาจากตอนที่ผมไปเที่ยว
อืม ครับ
ปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยครับ
อ่า
แล้วก็เหมือนผมแบบ รอการที่จะได้ปีใหม่อะครับ
ครับ
แล้วผมก็คิดขึ้นมาเอ้ยมันก็เหมือนกับการที่เรารอใครสักคน
อ่าฮะ
ในทุกๆปีเพื่อหวังที่จะได้เจอเขา
ครับ
หรืออะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้มันก็คือที่มาของเนื้อเรื่องทั้งหมด
อืม
แล้วก็ทำไมถึงเป็นเศษหางใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ก็คือ ผมมองเกี่ยวกับ เศษหินนะครับที่อยู่ล้อมรอบของดาวเสาร์ครับที่เป็นวงแหวน
อ่าฮะ ครับ
ผมว่า
อืม
ผมมองว่าตัวผมอาจจะเป็นเศษหิน
อืมฮึ
เศษนั้นแหละสักเศษหนึ่งอะเศษเล็กๆที่ยังหมุนวนอยู่ที่เดิมแม้ทุกอย่าง
ครับ อ่าฮะ อืม
กาลเวลาหรือฤดูกาลจะเปลี่ยนไปแค่ไหน
ครับ อืมอืมอืม
เราก็ยังคงอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ
ไม่หลุดออกจากวงโคจรไปไหนเลย
อืมไม่แต่การที่คุณจะไปแบบนึกเปรียบเทียบกับเรื่องนี้ได้อะมันต้องเห็นอะไรบางอย่างหรือต้องไปนึกถึงอะไรบางอย่างมันทำไมอยู่ๆมาไปนึกถึงแบบการโคจรหรือการไปเกาะติดตรงนั้นได้อะ
ครับ อืม คือต้องบอกอย่างนี้ครับ
อือหือ
ผมเขียนเนื้อมาเรื่อยๆตอนแรกยังไม่ได้ชื่อเพลงเศษหางนะครับ
ครับ อ่าฮะ
อ่าฮะชื่อเพลงมันจะมาทีหลังพอเวลาเราแต่งเสร็จ
ครับ อือหือ
ผมเนี่ยได้ทำการเขียนไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีอยู่ประโยคนึงที่มันบอกว่า
ครับ
ถึงแม้เรานั้นอาจหลุดวงโคจรกันไปแล้ว
อือฮึ ครับ
มันก็เหมือนกับว่าสมมติผมบล็อก
อืม
IG พี่
อะฮะ
ผมไม่ต้องการติดต่อกับพี่แล้ว
ครับ
แต่ผมก็ยังแบบเอ้ยรอพี่อยู่อ่ะหรืออยากที่จะแบบไปส่องพี่อ่ะผมก็ต้องการแบบส่องพี่หรือสมัคร
อา อืมๆ
account อื่นเพื่อไปส่องพี่
ครับ อา
อยากรู้ว่าเขาเนี่ย
ครับ
ยังอยู่ในวงโคจรของเราอยู่ไหมแต่เราอ่ะอยู่ในวงโคจรของเขานะ
โอ้ อา
ประมาณนี้ครับมันก็เลยต่อยอดไปเรื่อยๆเรามองเห็นถึงจักรวาลถึง
อย่างงี้เออ ครับ อืมอะฮะ <chuckles> ตกใจไมค์ร่วง <chuckles> อาต่อๆ
อะไรพวกเนี้ยครับ ไม่ล่วงเลย ประมาณนั้นนะครับเราก็จะมองเห็นถึงอวกาศถึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆ
อะฮะ ครับ อืม ครับ อืมอย่างงี้นี่เองอุ๊ยมันลึกเหมือนกันเนาะ
ครับผม ครับผม
เออนะฮะทีนี้เองพอที่เราแบบแต่งทั้งเสร็จทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยใช้เวลากับเนื้อหาเพลงทั้งหมดประมาณสักเท่าไรได้ครับ
ในระหว่างที่เขียนล่ะครับ
อืมๆๆ
ในระหว่างที่เขียนประมาณ2 อาทิตย์ครับ
อุ๊ยนานอยู่นะ
นานอยู่ครับเพราะว่า
มันไปติดอะไรอะตรงไหน
อ๋อเรียบเรียงครับเรียบเรียงแล้วก็การ
อะฮะ ครับ
เคาะอะครับผมต้องส่งให้
ครับ
produce เขาเคาะอีกทีหนึ่งด้วย
อืมๆๆครับ
ครับผมแล้วก็
ในเรื่องของความสลวยสวยงามหรือว่าส่วนผสมที่มันออกมาแล้วมันต้องดีที่สุดเนาะ
ใช่ครับ ใช่
ภาษามันจะสวยได้มันก็ต้องแบบผ่านการเรียบเรียงมา
ใช่ครับ
อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
นะฮะและพอเสร็จสรรพแล้วเรียบร้อยเห็นว่าเพลงนี้ก็มีคนมาร่วม featuring ด้วย
อ่าครับ
นะครับเขาคือใครนะครับ
ถ้ารู้จักกันในนามPeace
อือฮึ
the 38 Year Ago อะครับแต่ก่อนเขาจะ cover เพลงใน
อืมๆๆอ๋อครับ
YouTube
ใช่ๆๆ
แล้วผมเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยมัธยมกับเขาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ครับอือฮึ ครับ
ก็ จริงๆแล้วเนี่ยพีทอะเข้าวงการเพลง
ครับ
เพราะว่าอยู่วงเดียวกันกับผม
อ้าวเหรอถ้าย้อนกลับไปเนาะอืม
ใช่แต่ก่อน ถ้าย้อนกลับไปผมเนี่ย ตีกลองแต่ก่อนแล้วก็ให้พีทนะมาร้อง
ครับ อือฮึ
อะไรก็เลยแบบสนิทกัน
ครับ
ก็คุยกันมาสักพักหนึ่งครับแล้วก็บอกว่าเออจริงๆอะอยากที่จะ ร่วม featuring กับเขา
อะฮะ
มาสักระยะหนึ่งแล้วครับ
ครับ
แต่ยังไม่มีโอกาสได้ร่วมหาเพลง
อืม ครับ
จนมาเพลงเนี้ยผมรู้สึกว่า มันเหมาะเพราะมันเป็นอะคูสติก
ครับ
แล้วเขาเป็นแบบเสียงแบบนุ่มๆ
อะฮะ
ผมก็ว่าเออเพลงเนี้ยแหละผมว่าเหมาะกับเขาแหละ
โอ้โฮ
ก็เลยติดต่อเข้ามาเลย
ครับทีนี้ มันไปคิดถึงว่าจะเอาเข้ามาก่อนหรือว่าเพลงนี้มันเสร็จแล้วแล้วจนรู้สึกว่าควรจะต้องเอาเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งครับ
แต่งไปได้สักประมาณประโยคสองประโยคอะครับประมาณแบบช่วง
อือฮึ ครับ
verse แรกอะไรเงี้ย
อ๋อพอกลิ่นอายมันมาแล้วถูกไหมอะฮะ
ใช่ครับพอ verse แรกปุ๊บผมก็นึกขึ้นได้ว่าเออเพลงเนี้ยมันน่าจะมีคนมา featuring นะใช่ครับเป็นเสียงอีกเสียงหนึ่ง
ครับ เป็นเสียงอีกเสียงหนึ่งเนาะ ซึ่งคุณเชื่อไหมคุณผู้ฟังตอนนี้เนี่ยที่เราฟังคลอไปด้วยเนี่ยนะก็จะรู้สึกเลยว่าเป็นสองเสียงที่ละมุนแล้วมันเข้ากันได้อย่างลงตัวมากเลยเนาะ
ครับ
จนฟังแล้วรู้สึกแบบเพลินมากอะเออนะฮะณวันที่ไปชวนเขามาเป็นไงฮะในการตอบรับของเขาอะครับ
โอ้โหเขาตอบตกลงเลยครับเพราะว่าเราทำงานด้วยกันตลอดครับทุกๆ week ทุกๆ
อา อะฮะ ครับ อือฮึ
week หรือว่าทุกๆเดือนอยู่แล้วครับ
ครับ อื
น่าจะมีแบบติดต่อกันตลอด
ม ครับจนกระทั่งได้มาแบบเจอกันที่เพลงเพลงนี้
ใช่ครับ
เนาะเรื่องของอารมณ์ล่ะฮะในการถ่ายทอดของทั้งสองคนที่เราต้องมาแบบเจอกันตรงกลางแล้วก็ส่วนผสมให้มันมีความ
อืม
balance พอดีเนี่ยยากง่ายแค่ไหนครับ
ยากมากๆครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่เคย
อะฮะ
ไม่เคยเขาเรียกว่าอะไร produce ใครเลยครับก็จะแบบ
ครับ
produce ตัวเอง
อืมอืมอืม
และครั้งเนี้ยผมจะต้อง มา produce เขาอะเพื่อให้เขาแบบต้องการผมต้องการแบบไหนเพื่อให้เขาสื่อออกมาอะไรเงี้ยแต่ในการอัดช่วงชั่วโมงแรกหรืออะไรเงี้ยผมก็จะให้เขาเต็มที่ของเขาก่อน
ครับ อืมอืมอืม ครับ ครับ อืม
ให้เขาสื่อสารของเขามาก่อน
ครับ
แล้วเราก็ค่อยๆตบไปตบไปอะไรเงี้ยครับจนได้มาอยู่ตรงกลางของทั้งคู่ครับ
อืมอืม นี่ไงคุณผู้ฟังจะทำให้เราได้ฟังเพลงที่มันมีความละมุนได้เนื้อแบบเนี้ยนะฮะ
ครับ
มันนวลมากนะครับมันฟังแล้วมันอิ่มมากเลยทีเดียว
ครีมมี่
เนาะมันรู้สึกมันดีมากๆอะนะฮะทีนี้เอง
ครับ
feedback ที่หลายๆคนที่เขาฟังณวันแรกๆที่ปล่อยไปเป็นไงบ้างอะครับ
ก็ ช่วงแรกจะเป็นเพื่อนๆก่อน
ครับ อ่า
ครับผมเพื่อนๆก็จะแบบ
ครับผม
โหเพลงนี้แบบมาแนวเพราะเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ใช่มันละมุนมากอ่าฮะ
เพลงก่อนๆก็จะแบบออกแนวหนักนิดนึงจะเป็นออกแนวแบบป๊อปร็อก
อืม ครับ
จะมีเสียงกลองเสียงอะไรแต่เพลงนี้จะเป็นอะคูสติกเลย
อ่า เนาะเบาๆ
ใช่ครับจะเบาๆ
ครับ อือฮึ
แล้วก็ มีคนชมครับว่าเสียงพีทเพราะ
ครับ เออ
<laughs> แต่ ผมล่ะ
ใส่ปิงมากเลยนะ
เสียงพีทเพราะ
เออแต่ก็ไม่แปลกไม่แปลกเพราะว่าพีชเองนี่เขาก็คงจะได้แบบเหมือนเราคุ้นหูกันอยู่แล้วเนาะเขาร้องมาเยอะมากมานานมากๆนะครับแต่ว่าพอมาเจอ
ผมก็เออ ใช่ครับ ใช่ครับ
T-MaA กันในความนุ่มๆของ T-MaA เองมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ได้มาเจอกันนะครับทีนี้เองเพลงนี้พอปล่อยมาแล้วหลายคนก็คงจะเห็นแล้วว่ามันยังไม่มี
ครับ
MV
ครับ
ถูกไหมอ่ะเราคุยกันไปหลังไมค์แหละว่าเหตุผลเพราะอะไรทีนี้มาถามหน้าไมค์กันอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันว่า
ครับ
MV เนี่ยเราจะไม่ได้เห็นแน่ๆเพราะอะไรนะฮะ
ผมเนี่ย
ครับ
ไม่เห็นภาพ MV ตัวนี้ครับ
อืมอืมอืม
ผมก็เลยไม่ได้ทำ MV
ก็เล่าไม่ถูกถูกไหมอ่าฮะ
ใช่ครับถ้าพี่ดูในโปสเตอร์ผมครับ
ครับ
ผมก็จะไม่มีหน้าตัวเอง
ไม่มีหน้าตัวเองด้วย
ใช่ครับเพราะว่าอยากให้คนที่เขาได้ฟังและเขาได้ดูภาพเนี่ยเขาได้จินตนาการในชีวิตของเขาเอง
ครับ อือฮึ ครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับ
อือฮึ
90%เลยอ่ะผมว่าต้องมี
ครับ
รอใครสักคนอยู่อ่ะ
อืม
ไม่ว่าจะอดีตหรือจะปัจจุบันครับ
ครับ
ผมว่าไม่รอ ไม่รอพ่อแม่ก็รอเพื่อนไม่รอเพื่อนก็รอแฟนไม่รอแฟนก็รอแฟนเก่า
อ่า อือฮึ แล้วก็มีหลายๆการรอเนาะหลายรูปแบบของการรอบางทีการแบบแค่เรานั่งอยู่บ้านแล้วรอคุณพ่อคุณแม่กลับบ้านอะไรเงี้ยนี่ก็คือหนึ่งการรอที่ก็มีความหมายหรือแม้กระทั่งว่าถ้าแบบคนไม่เคยมีความรักมาก่อนเลยก็ต้องรอว่าสักวันหนึ่งเนาะเขาก็จะแบบโคจรมาเจอเรานี่ก็เป็นอีกหนึ่งการรอที่ก็มีความหมายกับชีวิตที่เป็นชีวิตคู่เหมือนกันอะไรเงี้ยเออทุกการรอมีความหมายหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ ครับผม ครับ
เพลงนี้ก็สื่อสารแบบนั้นอยู่
ใช่ครับ
ถูกไหมนะฮะเออแต่น่าเสียดายที่มันนึกภาพไม่ออกที่จะแบบทำให้ MV มันออกมายังไงแต่อืม
คือ ต้องถ้าจะบอกว่าเหนือจินตนาการมันก็ดูเวอร์ไปแต่มันก็ประมาณนั้นนะครับมัน
ครับ อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
ฤดูเก่าผ่านเลยไปใจฉันยังคงอยู่ที่เดิม
อืมอืมอืม ครับ
ผมนึกภาพไม่ออกครับว่า
อืมอืมอืม
เราจะสื่อสารไปในรูปแบบไหน
ครับเนาะเออมันก็เป็นความลึกอีกแบบหนึ่งที่เชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ฟังเองจะได้ใช้จินตนาการด้วย
ครับ ครับผม
ในการที่ฟังไปแล้วก็จะได้คิดภาพตามไปเองว่าถ้าเป็นในมุมเราเองเนี่ยแล้วเราฟังเนื้อหาเพลงเหล่านี้อยู่เนี่ย คุณจะนึกถึงภาพตัวเองในแบบไหน
ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้เนาะอ่ะก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคุณผู้ฟังก็อาจจะ request เข้ามาที่คลื่นเราหรือว่าเข้าไป search ที่ YouTube ของ T-MA ก็ได้เพื่อจะได้ไปนั่งฟังพร้อมกันแล้วก็จินตนาการได้บ่อยๆหน่อย
ครับผม ครับผม
นะฮะในนั้นนะครับทีนี้คอมเมนต์ในทิศทางที่เกิดขึ้นใน YouTube เป็นไงบ้างอะ T-MA
ก็ เชิงบวกครับ
อ่าฮะ
ยังเป็นในเชิงบวกอยู่ก็
ครับ มีใครมาแอบดราม่าแอบเศร้าไหม
มี
นะฮะ
เป็นแบบเหมือนพวกคำคมอะครับก็พวก
ครับครับ
YouTube เขาก็จะชอบชอบ
จะเป็นแบบพอฟังแล้วรู้สึกลึกแล้วก็จะมีคำแบบที่เอามาให้มันผสมลงในความรู้สึกของเพลงหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะฮะทีนี้เพลงต่อไปมีการวางแผนหรือยังครับว่าจะเป็นยังไงต่อดีเพลงต่อไปนี้
ใช่ อืมเพลงต่อไปมีการวางแผนครับ
ครับ อ่าฮะ
เพลงต่อไปเพลงนี้ชื่อเศษหางของดาวเสาร์ใช่ไหมครับเพลงต่อไป
ใช่
บอกชื่อเลยดีไหม
เอาเกริ่นๆไว้ก็ได้แต่ไม่ต้องบอกว่ามันทิศทางมันจะหนักเบาแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเกรินๆนะครับ อืม มันเป็นต่อจากเสาอะครับผมบอกแค่นี้แล้วกันใช่ครับ
เออ เอาเหรอก็คืออาทิตย์ไงคุณผู้ฟัง <laughs> จริงเหรอ
ใช่ครับผมใช่ <laughs> จริงครับ
จริงเหรอ นี่เรื่องจริงเหรอ
จริงครับ
เออเอาน่าสนใจนะน่าสนใจนะเพราะว่าอย่างที่หลายๆคนทราบดีว่า
ครับครับ
T-MA ก็จะเล่นอะไรกับหลายๆอย่างอย่างเช่นว่าตอนนั้นที่เล่นเรื่องของ MV ว่า
ครับ
MV ก็มีการเล่าเรื่องต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งว่าเรื่องของเพลงก็กำลังจะเล่นการเล่าต่อเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเป็น
นะฮะทีนี้ตั้งใจจะแบบเป็นอัลบั้ม packaging อะไรออกมาไหมเพราะว่าตอนนี้มันก็ 7เพลงแล้วอะ
อืม ก็ยังไม่ได้มองถึงตรงนั้นนะครับเพราะว่า
อืม ครับ
เพลงมันยัง
อือหือ
ไม่ ไม่ได้ครอบคลุม
ครับ
ทั้งหมดนะครับ
ที่จะเป็นแบบแพ็คเดียวกันใน7 เพลง8เพลงอะไรเงี้ยเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เออแต่ก็ถือว่าหลายคนที่คิดถึงหรืออยากจะย้อนฟังครบทุกเพลงเลยก็ไปดูที่ YouTube ช่องเดียวกันได้นะครับทีนี้เองถ้าพูดถึงเรื่องของงานโชว์ก็ต้องกลับมาแล้วถูกป่ะหลายคนถ้าเคยไปดูคุณ
อืม ใช่ครับ
T-MA โชว์เนี่ยก็จะชื่นชอบเลยนะเพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งโชว์ที่น่าสนใจ
ครับผม
นะครับคุณเองตอนนี้ที่แบบพอจะคร่าวๆแล้วมี plan ที่เตรียมไปโชว์มีบ้างไหมฮะ
มี
อืม
มีที่บางแสนเนี่ยครับใช่ครับ
อ๋อเหรองานอะไรฮะคุณ
ชื่องาน ทุกซอกทุกมุมครับ
อ่าเพราะว่าจริงๆแล้ว
เป็น
T-MA รู้สึกว่าเมื่อไม่นานเพิ่งมาเล่นบางแสนไป
ใช่ครับใช่
ใช่ป่ะอะไรสักอย่างที่เป็น festival ใช่ใช่ใช่ที่เป็น festival นะฮะอ่ะก็เดี๋ยวไปตามกันเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีงานโชว์ใหม่ๆ
ที่มอบุรพา ครับ ครับ
ก็จะได้ไปดูโชว์ที่เขาแบบตั้งใจที่จะวางสคริปต์ดีๆมาแล้วก็เตรียมเพลงดีๆมาแบบให้ได้ฟังเพลินๆด้วย
ครับผม ครับ
นะครับให้ฝากช่องทางหน่อยสิฮะติดตามคุณนะครับ
ก็ ฝากทาง YouTube ก่อนแล้วกันนะครับ
อือหือ
พิมพ์คำว่า T-MA นะครับ
ครับ
T-MAA นะครับ
อ่าฮะ
Official
ครับ
ก็ตอนนี้ก็มีทั้งหมด 7 เพลงแล้วนะครับก็
ครับ
อยากจะฝาก คุณผู้ฟังนะครับไป Subscribe นะครับแล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์ให้กับ
อือหือ
เพลงของผมด้วยนะครับ
ครับนี่เราคุยกันนิ่มๆนุ่มๆนะฮะตามเพลงที่คลอเราอยู่เลย
ครับ ครับผม
<laughs> เพราะเพลงที่คลอเราอยู่นี่ก็คือนุ่มๆเป็นเสียงคุยกับคุณพีชนะฮะ
อืมครับ
นี่คุณพีชเขาฟัง master แล้วเขาว่าไงมั่งฮะ
โอ้เขาชอบครับเขาชอบเขาบอกว่าดี
อ่า ฮะ ครับ
ดีมากเลยชอบ
เนาะเพราะว่าตัวเขาเองรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ปล่อยเพลงได้สักระยะแล้วป่ะ
ใช่ครับเขาจริงๆแล้วอ่ะผมมอง
เนาะพอได้มาเจอ อืม
มองภาพในตอนแรกอะยากนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนเสียงหวาน
ครับ อ่าฮะ ครับ
แล้วเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงเศร้า
ใช่
แล้วแบบอื้อหือเราจะทำยังไงเนี่ย
ให้มันไปด้วยกันนะเออ
มันต้องเรื่องคอร์ดด้วยนะครับเพราะว่าคอร์ดมันต้อง
ครับ
support กับเสียงเขา
อืม
เสียงเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็หลายๆองค์ประกอบ
ครับ ครับ
และเราเนี่ย produce เองด้วยมันก็ยากระดับหนึ่ง
เนาะอยากจะต้องคิดให้มันเป็นมุมมองทั้งเราเองและคนผู้ฟังด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ป่ะแล้วก็ต้องคิดแทนคุณพีชด้วยอย่างเงี้ยนะฮะคุณผู้ฟังโอ้มันยากมากเลยนะฉะนั้นต้องช่วยกันแบบสนับสนุนเนาะให้เพลงได้ไปต่อยาวๆ
ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ
นะครับผมอ่ะไงแล้วขอบคุณมากวันนี้ไม่ได้เอากีตาร์มาไง
ไม่มีครับเพราะเพลงมันอะคูสติกอยู่แล้วครับพี่
ก็เลย ไม่ได้บรรเลงให้ได้ฟังตรงนี้นะครับไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไปรอดูโชว์กันละกันอย่างที่
ไม่เป็นไรครับ ครับ
T-MaA บอกไปแล้ววันที่อะไรพอทราบวันไหมฮะที่จะไป
วันที่ 4 เมษาครับ
โชว์สด ก็ต้นเดือนหน้านี่เองนะฮะก็นับไปตอนนี้ก็8
ต้นเดือนหน้าครับ
มีนาแล้วก็ไม่ถึงเดือนนะฮะจะได้ไปเจอกันแน่นอนนะครับจะเป็นงานเกิดขึ้นที่ไหนนะ
ไม่ถึงเดือน ผมไม่แน่ใจครับชื่อซอยใช่
เดี๋ยวไปตามดูตารางแล้วกันเนาะนะฮะไปดูตารางงานที่เพจที่คุณ
ครับผม
T-MaA บอกไปเมื่อครู่นี้นะครับแต่วันนี้ขอบคุณมากเลยที่แวะมาฝากเพลงดีๆเสมอๆให้เราได้อิ่มเอมใจกันตลอดเลยนะฮะเพลงที่7ของ
ครับผม ครับ
T-MaA แล้วนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคุณนะวันนี้ไว้เจอกันอีกนะสวัสดีนะครับ
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
Sunshine Radio. Good life, good music.
หลายปีก่อน Mercedes-Benz